สวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับสินค้าของที่ร้านนะครับก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะฮะไม่ได้อัปเดตเลยก็จะพาไปดูนะครับสินค้าปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับหน้าร้านนะครับ นี่หน้าร้านเรานะครับ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะฮะ ด้านด้านหน้าเนี่ยคือปากซอยสายไหมสามเก้านะครับเข้ามาในซอยไม่ลึกนะฮะจากที่รถวิ่งเข้ามาเนี่ยฮะแล้วส่วนอีกซีกนี้ ถ้ามาจากทางลำลูกกานะฮะก็จะเข้ามาทางนี้นะฮะก็จะมาเจอหน้าร้านนะฮะ อ่าอันดับแรกก็จะพาไปดูเก้าอี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น งานเก้าอี้นะครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ หนา หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะ อ่าตัวนี้ก็เป็นงานซิงค์นะฮะหลักร้อยนะครับมือหนึ่ง นี่ก็เป็นเครื่องนะฮะที่เราไปเหมามาเป็นเครื่องนวดแป้งยี่สิบลิตรนะฮะก็ เป็นของใหม่นะฮะราคาถูกกว่ามือหนึ่งแน่นอนฮะก็รับประกันเรื่องราคาและคุณภาพนะฮะว่า ใช้งานได้ปกตินะฮะ ไม่มีตำหนินะฮะพอดีเราเหมามาได้ถูกนะฮะ มีหลายเครื่องนะครับมีหลายแบบนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเครื่องพวกนี้คือเราไม่ได้ มีขายอยู่ตลอดนะฮะนี่ก็เป็นเครื่อง นวดเครื่องผสมนะฮะเครื่องนี่ตัวนี้ก็สิบลิตรนะฮะ อ่านี่ก็ ถาด โชว์บุฟเฟ่ถังดักไขมันนะฮะให้ดูทีละอย่างอ่าด้านนี้ก็จะเป็นพวก ซิงค์เท้าเหยียบนะฮะ เรามีในสต็อกหลายตัวนะฮะ นี่ก็เป็นซิงค์นะครับประหยัดนะฮะ ถ้าชอบประหยัดราคาถูกก็เป็นงานพวกนี้นะฮะ จะให้ดูด้านหน้าคร่าวๆกันก่อนนะฮะแล้วก็เป็นงานมือสองก็มีนะฮะเคาน์เตอร์ตู้แช่นะฮะ ตู้เคาน์เตอร์ต่างๆนะฮะซิงค์ งานมือสองเราหนาๆเลยนะฮะนี่งานเพิ่งเข้ามานะฮะ ตัวนี้เป็นสะดือทองเหลืองนะฮะ การโยก ใช้งานดีครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่ เคาน์เตอร์นะครับ อ่าเป็นเคาน์เตอร์นะฮะ หมื่นกว่านะฮะราคาหมื่นกว่าบาทเองนะฮะ นี่ก็เป็นตู้ข้าวแกงอุ่นนะฮะใช้แก๊ส อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู ด้านข้างนู้นมั่งฮะ อ่าด้านข้างนะฮะ ก็จะเป็น ตู้เคาน์เตอร์นะฮะที่เราเพิ่งมาเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเตานะฮะ นี่ก็เป็นพวกซิงค์ เตาสามหัวนี่ก็เป็นพวกงานมือสองกระบะโชว์อาหารมือหนึ่งกระบะโชว์อาหารมือสอง นะครับอ่านี่ก็เป็นงานซิงค์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ สองหลุมงานอย่างหนาเลยฮะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นสะดือทองเหลือง คันโยกนะฮะใช้งานดีฮะ ต้นทุน มือหนึ่งนี่ถ้าเกิดเฉพาะสะดืออย่างเดียวก็ พันกว่าแล้วฮะเฉพาะ ค่าสะดือต่อต่อชิ้นนะฮะ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนฮะ ขายอยู่หมื่นนิดๆฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในต่อฮะ ด้านในก็จะเป็นเครื่อง คลุกผสมนะฮะ คลุกผสม ถังดักไขมันรอจัดส่งนะฮะเพียบครับอ่าเดี๋ยวให้ดูถังดักไขมันก่อน งานถังดักไขมันสแตนเลสเกรด สามจุดสี่ หนา หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะ นี่นะฮะสินค้ามีพร้อมจำหน่ายเลยนะฮะพร้อมจัดส่งราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งนะฮะ ถ้าใกล้ๆเราก็อาจจะส่งให้ฟรีได้นะฮะ อ่า นี่นะฮะมีแผ่น อ่ามีแผ่น อ่า ฮะ เลสหนาครับ เลสหนาใช้กันทนๆนะ เน้นหนาครับ อ่า พวกนี้ที่ห่อไว้นะครับอ่าที่เราห่อไว้เตรียมรอส่งนะฮะก็จะเป็นงาน ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเพิ่มแต่งนิดนึง อ่าก็จะเป็น ซิงค์บวกถังน้ำแข็งนะฮะ ก็มีชั้นลอยนะฮะซิงค์แล้วก็จะมีชั้นลอยใช้งานง่ายฮะ อ่าดูถังน้ำแข็งเรา นี่ข้างในก็จะมีกองตะแกรงนะฮะ อ่า นี่ เลื่อนดีฮะ ไม่มีฝืดฮะ งานตัวนี้เราก็จะมีแถมก๊อกให้นะฮะกระสะดืออ่างนะฮะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตู้ซิงค์นะฮะ แล้วก็เป็นตู้นะครับปิดทึบมีพื้น นะฮะ พื้นสแตนเลสด้วยนะฮะข้างใน พอดีเราแพ็คไว้ยังไม่ได้แกะนี่ก็งานเตานะฮะ ก็มีหลายราคาครับเตาก็จะเป็นงานสแตนเลสเกรด สามจุดสี่ หนา หนึ่งจุดห้า มิลนะฮะพวกนี้จะทนนะฮะดูตะแกรงรางน้ำนี่สวย ลูกค้าชอบมากครับเนี่ย งานเนียบๆสวยๆงานเตาเนียบๆนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะฮะ แถมก๊อกน้ำให้ด้วยนะฮะ และงานหนาๆที่ใช้ทนนะครับหน้าท็อปมันจะโดนความร้อนตลอดบ่อยๆเนี่ยมันจะไม่พองไม่ย้วยไวครับก็ไอตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นพวก เตาทอดนะครับเหมือนกับ ร้านไก่ทอดชั้นนำใช้นะครับมันก็จะทอดได้เยอะ สอง มีแบบ สองหลุมกับหนึ่งหลุมนะฮะหนึ่งหลุมเรากำลังทำอยู่นะฮะตอนนี้ยังไม่เสร็จตัวนี้ก็เป็นเครื่องบดนะครับเบอร์สิบสองก็ เราได้มาจากการ เหมานะฮะที่เขาลดสต็อกเป็นมือหนึ่งนะฮะไม่เคยผ่านการใช้งานไม่มีตำหนินะฮะราคาถูกสุดในตลาดแน่นอน เช็คมาให้ทั่วเลยฮะว่าที่ไหนถูกถูกเดี๋ยวเราให้ถูกกว่านะฮะเดี๋ยวมีราคาให้ถ้ามาดู นะครับแล้วก็ไอตัวนี้เป็นเตาสี่หัวนะฮะรางน้ำ อ่าสวยทุกตัวครับถ้าเป็นงานของร้านเราในสวยทุกตัวงานเตา หนึ่งจุดห้า มิลทุกตัว นี่ก็สามหัวครับ อ่า ถ้าอยากเห็นตอนแกะถุงรีวิวนะฮะ ก็มาดูได้ใน TikTok นะฮะก็ หรือในเพจร้านนะฮะเครื่องครัวสแตนเลสแค่เศษสตังค์นะฮะ เครื่องครัวสแตนเลสแค่เศษสตังค์นะฮะเพจ Facebook นะครับ อ่า ว่าสินค้าแต่ตัวพอดี มันแออัดไปหน่อยแล้วก็รีวิวให้ดูลำบากช่วงนี้เราเลยไม่ค่อยได้รีวิวให้ดูพอดี ของมันซ้อนกันเยอะ ตอนนี้ก็ เก่าไปใหม่มาว่าจะรีวิวปุ๊บ พอรอของใหม่มาของเก่าไปมันก็ ไม่ลงตัวสักที นะฮะ อ่านี่ก็เป็นตู้เคาน์เตอร์นะฮะถังน้ำแข็ง นะครับ อ่างานเตาต่างๆตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะเพิ่มสถานที่เก็บของนะฮะถ้าเป็นโกดังนะฮะเก็บของก็เดี๋ยวจะรีวิวได้ง่ายขึ้นแล้วทีนี้ จะให้ดูกันชัดๆนะฮะกำลัง ลงสินค้าอยู่นะฮะก็ ที่คลองห้าลำลูกกานะฮะที่เรากำลังจะ เพิ่มเป็นคลังนะฮะคลังใหญ่เรา ที่นี่ก็เป็นหน้าร้านนะใส่ใหม่สามเก้านี่ก็เป็นพวกงานตู้เนี่ยมันซ้อนกันยัง พาดู ยากอันนี้ก็เป็นซิงค์สองหลุมถังน้ำแข็งตัวนี้ลูกค้าจองไปแล้วนี่ก็ พวก แอร์มือหนึ่งนะฮะแต่ราคา มือสองนะฮะ แอร์ปีใหม่นะฮะ อ่านี่ก็เป็นพวก โต๊ะเตรียมนะฮะ นี่ก็งาน มือสอง อ่าเดี๋ยวพวกถังแข็งรอแพ็คไป นะฮะงานโต๊ะเตรียม หนึ่งชั้นสองชั้นแบบยังไม่ประกอบ แบบสองชั้นเรียบก็มีนะฮะแต่ยังไม่ได้พอดียังไม่มีพื้นที่ฮะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมี สถานที่รีวิวนะฮะในโกดังเราก็จะรีวิวเพิ่มเติมให้นะฮะ นี่ก็เป็นพวกงานชั้นนะฮะต่างๆสต็อกก็พอมีฮะงานชั้นแล้วก็เนี่ยฮะไว้หลังร้านมืดนิดนึงฮะเพิ่มแสง อ่านี่ฮะชั้นทั้งนั้นฮะชั้นเรียบ ชั้นทึบชั้นซี่นะฮะ งานนี้พวกขาโต๊ะขาซิงค์นะฮะ วันนี้ก็จะรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะถ้าอยากดูละเอียดเข้ามาดูในเฟซนะฮะ ในเพจร้านนะฮะเลื่อนดูได้เลยครับมันก็จะมีคลิปที่เรา โพสต์เป็นเรียวฮะ อยู่ ก็เป็นงานซิงค์สองหลุมแบบชั้นลอย นะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะซิงค์สองหลุมชั้นลอยงานหนานะฮะอ่าเดี๋ยวเคาะให้ดูฟังเสียงฮะ ไม่ได้เป้งๆนะฮะหนาๆ หนึ่งจุดสอง มิลชั้น หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะ ไม่ได้แบบบางๆเหมือนงานจีนยกมือเดียวนะฮะหนักนะฮะ งานหนักนะฮะไม่ใช่งานประกอบ อ่า นี่ก็เป็นเตาหนึ่งหัวตู้ บวกซิงค์นะฮะอ่ามันจะมีรุ่นแบบ ไม่มีตู้ก็มี นะฮะ กับรุ่นแบบ มีตู้แล้วก็แบบมีตู้มีชั้นลอย มีตู้แล้วก็มีชั้นลอยต่อบนกับไม่มีตู้มีแต่ซิงค์เป็นที่พักก็มีชั้นลอยเหมือนกันก็มีหลาย step ฮะก็ลองสอบถามกันมาดู นะฮะ อ่า ด้านต่อไปอ่าอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยงานงานประหยัด ลูกค้าชอบถูกๆมันก็จะบางฮะพวกเนี้ย อ่าเดี๋ยวพาไปดูซีกหนึ่ง ด้านที่จะซ้อนอยู่นู่นก็เป็น ตู้เคาน์เตอร์นะฮะขนาดมีสองเมตรมีเมตรห้าสิบราคาก็ ไม่แรงนะฮะ ก็โดนของบังหมดนะฮะด้านด้านหลังเป็นตู้เคาน์เตอร์ นี่ก็เป็นงานเก้าอี้ที่ลูกค้าจองไปหมดแล้วฮะนี่ก็ตู้เคาน์เตอร์ยังไม่ได้มาโชว์ นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสถานที่โกดังเราลงตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิว เพิ่มเติมให้อีกนะฮะวันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆก่อน อ่ะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้านะฮะหรือจะสอบถามนะฮะ โทรได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสามนะครับสองสามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์เก้านะครับก็ชื่อบอยนะครับติดต่อผมได้โดยตรงเลยก็หรือจะมาที่หน้าร้านก็เข้ามาได้ที่สายไหมสามสิบเก้านะครับกรุงเทพนะฮะเข้ามาในซอยประมาณสามร้อยเมตรอยู่ขวามือนะฮะหรือติดต่อได้ที่เพจร้านนะฮะเพจจำหน่ายสินค้ามือสองทุกชนิดนะฮะสองก็เป็นเลขสองนะครับจำหน่ายสินค้ามือสองทุกชนิดกับอีกหนึ่งเพจนะฮะเครื่องครัวสแตนเลสแค่เศษสตางค์นะฮะก็ ทักมาสอบถามนะครับก็วันนี้จะพาเดินดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ